ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู คำว่า Active Low Active High ของพวกโมดูล Relay กันนะครับ ว่ามันจะใช้งานแตกต่างกันอย่างไรนะครับต้องป้อนไฟยังไงป้อนไฟกี่โวลต์ ใช้เหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับนะฮะ ก็หลายท่านก็อาจจะงงๆอยู่นะครับว่า Active Low Active High ของพวกโมดูล Relay พวกนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับของตัวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวที่เป็น อันนี้นะครับ เป็นโมดูล relay เป็นแบบ 4 Channel นะครับตัวนี้ จะได้เห็น ชัดๆกันนะครับ โมดูล relay ตัวนี้นะครับเป็นแบบ 4 Channel ตัวนี้เป็น relay โมดูล 12 โวลต์นะครับก็สังเกตได้จากตัว relay นะครับ ตัวนี้มันจะมีขา สำหรับให้เราปรับนะครับ ให้เราปรับตรงนี้นะครับ ว่าจะเป็น Active Low หรือ Active High นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับของตัวรุ่นนี้ ตัวรุ่นนี้สามารถเลือกแยกได้อิสระนะครับแต่ละ Channel นะครับจะเป็น Active Low Active High สลับกันก็ได้นะครับของรุ่นนี้นะฮะ ก็คือใช้งานได้อย่างอิสระตัวไหนเราอยาก Active Low ตัวไหนเราอยาก Active High นี้ก็ปรับได้เลยจากตัว Jumper ตัวนี้นะครับ การปรับก็ไม่ยากนะครับก็เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะครับตัวนี้มันเป็น Active High อยู่นะครับ ถ้าเราต้องการ Active Low นะครับเราก็แค่เลื่อนปรับ Jumper นะฮะมาเสียบให้เป็น นะครับเป็น Active Low นะครับ ขากลางนี้เป็นขา Common นะครับก็ดูว่าจะจัมไปด้านไหนก็ให้ Active ไปทาง ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับ Active Low Active High แต่ละ Channel อิสระกันเลยนะครับ นะฮะ ตัวนี้ดูยาก เดี๋ยวแกะก่อนแยกอิสระกันนะครับ นะฮะ นี่เดี๋ยวเราให้2ตัวนี้ Active Low และอีก2ตัวก็เป็น Active High นะครับ นะฮะ โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะครับให้ตัวนี้เป็น Active Low นะครับ Active Low 2ตัวนะครับ สังเกตได้จาก Jumper ที่เราจัมตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วก็2ตัวกลางนี้เป็น Active High นะครับ ก็จะสามารถเซตตั้งค่าได้อย่างอิสระนะครับ ตัวนี้ก็เป็น relay โมดูล 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องหาแหล่งจ่ายไฟที่เป็น 12 โวลต์มาป้อนนะครับ เดี๋ยวเราป้อนไฟเข้ามาก่อนนะครับ ป้อนไฟ ตัวนี้เราป้อนไฟเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดทดสอบดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ไฟเลี้ยงเข้าบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคำว่า Active Low กับ Active High นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันก่อน ตัวแรกตัวนี้เป็น Active Low นะครับ Active Low นะฮะ สังเกตนะครับ Active Low ก็คือถ้าเราป้อน เป็น ground low ก็คือ ต่ำสุดนะครับ ของไฟที่ป้อนบอร์ดนะฮะตัวนี้ก็เป็น ground นะฮะเป็นศูนย์นะฮะก็ที่เราใช้เป็นตัว Active นะครับ ตัวริมนี้นะครับก็2ตัวนะครับ ตัวริมข้าง2ตัวกลางนะฮะมันเป็น Active High เราป้อนที่เป็น0โวลต์ไปมันก็ไม่ทำงานนะครับ นะฮะ อันนี้ แต่ถ้าเราป้อนที่เป็น ไฟนะครับ ป้อนไฟนะครับ Active High ก็คือเป็นแรงดันเดียวกับที่ไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับ12โวลต์ตัวนี้ก็12โวลต์นะครับ ถ้าเป็นตัว Active High ของ ตัวชุด module relay 5โวลต์ก็คือ5โวลต์เลยนะครับ Active Low ก็เป็น0เหมือนกันนะครับ อันนี้ ถ้าเราป้อน12ไปตรงนี้ ก็ไม่ทำงานนะครับ พอเราตั้งตัวนี้เป็น Active Low นะครับ ก็ดังนั้นนะครับ ทำไมต้องมี Active Low Active High นะครับก็เพราะ ในบางสถานะ เราต้องการการทำงานที่แตกต่างกันนะครับ ก็เลยต้องมีขาควบคุมให้เป็น Active Low Active High ตามที่เราต้องการ แต่ในการเขียนโปรแกรมพวก Arduino อันนี้นะครับ เราจะเขียนเป็น Active Low Active High เราก็สามารถกำหนด Output ได้นะครับ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องซีเรียสของ Arduino นะครับเราสามารถเลือกตั้งค่า Output ที่ออกไปได้นะครับว่าจะให้เป็น Low เป็น High นะฮะ อันนี้เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับถ้าเป็นตัวนี้เป็น5โวลต์นะครับ5โวลต์นะฮะ ตัว5โวลต์เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้5โวลต์ ซึ่งตัวนี้เราจะไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็น Active Low หรือ Active High เพราะ ไม่ได้บอกไว้นะครับ อันนี้ เราก็สามารถ จะทดสอบดูได้นะครับ ว่าตัวนี้เป็น Active Low หรือ Active High นะฮะก็ป้อนไฟเข้าไปก่อนฮะ ให้กับบอร์ด ครับ นี่ก็ไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ Low หรือ High เราก็ ทดสอบดูครับ ตัวนี้ป้อนเป็น High แล้วนะครับ ไม่ทำงานนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้เป็น Active Low นะครับ ก็เวลาเราไปซื้อโมดูลมาไม่รู้ว่ามัน Active Low หรือ Active High นะครับ ก็สามารถเอามาทดสอบดูได้นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ จะใช้ Active Low Active High นะครับ แต่ต้องดูนะครับ ต้องทดสอบกับแรงดันที่มันกำหนดตัวนี้เป็นโมดูล 5 โวลต์ก็ต้องใช้ 5 โวลต์นะครับ ถ้าเป็น 12 ก็ต้องใช้ 12 นะครับ ก็ต้องดูกันนะฮะ แต่ทีนี้เรามาดูพวก relay ธรรมดา แบบเปลือยๆอย่างนี้นะครับ มันมี Active Low Active High หรือเปล่านะฮะ พวก relay แบบนี้นะครับ มันจะไม่มี Active Low หรือ Active High นะครับ ป้อนไฟก็คือทำงานเลยนะครับ เพราะ relay พวกนี้แบบนี้ไม่มีขาควบคุม ไม่มีขา control ไม่มีขา เหมือนในพวกโมดูลนะครับ ก็จะมีขา control เอาไว้ให้เรา เลือกใช้งานว่าจะเป็น Active Low หรือ Active High นะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า relay พวกนี้นะฮะ มันจะไม่มีนะครับ Active Low หรือ Active High คือป้อนไฟแล้วก็ทำงานเลยนะครับตรงนี้นะฮะ สังเกตได้จากเสียงนะฮะ ครับและมันก็สามารถสลับได้ด้วยนะครับไอ้ พวก relay พวกนี้สลับ ไฟที่ป้อนขานะฮะ ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกโมดูลพวกนี้นะฮะป้อนสลับกันไม่ได้นะครับ พังนะครับ ก็ต้องป้อน ให้ไฟเข้าขาตามที่กำหนดนะครับ5โวลต์ ขาบวกขาลบนะครับ ก็ต้องเข้าตามที่กำหนด ห้ามสลับเหมือนพวกนี้ไม่ได้นะฮะพวกนี้เป็น ตัวเปลือยๆนะฮะ คือป้อนไฟแล้วทำงานเลย ตัวนี้พวกนี้ จะมีขาควบคุมการทำงานให้เป็น Active Low หรือ Active High ก็แล้วแต่ว่าเราเลือก ซื้อเลือกหาแบบไหนกันมานะครับ หรือไม่รู้เราก็สามารถทดสอบ ดูได้ด้วยตัวเองนะครับ ง่ายๆ ตามคลิปนี้เลย โอเคนะครับ สำหรับการ Active Low Active High ของโมดูลก็สามารถ ดูได้ นะครับ ไม่ยาก โอเค ขอบคุณครับ